เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น เอช เอช ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่เกม Hotel Hideaway ครั้งหนึ่ง วันนี้เนี่ยผมมีแบบว่าเทคนิคนะครับ การทำให้ตัวหนังสือหรือตัวอักษรของเราเนี่ยมีมิติไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กข้างบนตัวเอียง ขีดค่าออก ขีดเส้นใต้หรือจะเป็นเว้นวรรคนะครับ จะให้แบบว่าข้างหน้าเป็นตัวหนา ข้างหลังแบบว่าเป็นตัวเล็กตัวเฉียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้กับการแบบว่าทำโปรไฟล์นะครับหรือว่าจะคุยกับเพื่อนแบบว่าส่วนตัวในแชทอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะคุยในสาธารณะก็สามารถทำได้เช่นกัน เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงครับ ไปดูกัน โอเคครับผมตัวแรกนะครับคีย์ที่ผมจะใช้นะครับเป็นแบบว่าอ่าขีดค่านะครับเป็นวงเล็บปิดวงเล็บเปิด ก็คือวิธีการทำนะครับก็เหมือนว่าพิมพ์กันปกติทั่วไปเลยฮะที่แบบคนเขาคุยกันนะครับปกติผมก็จะแบบว่าสวัสดีแบบว่าพิมพ์อะไรไปอย่างนี้นะครับสวัสดีครับอะไรอย่างนี้แล้วก็จะพิมพ์กันปกติใช่ไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบว่ามีอะไรซับซ้อนเยอะมากๆเลยนะครับผมอยากให้แบบว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจดูผมนะครับแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถแบบว่าเลื่อนกอกลับไปดูได้ว่าแบบเออตรงนี้มันเป็นยังไงอะไรนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับนะครับตัวอักษรแรกนะครับเป็นตัวอักษรที่มันหนานะก็คือตัวหนานั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับพิมพ์ไป วงเล็บนะครับแล้วก็ตัว B นะครับแล้วก็วงเล็บปิดวงเล็บเปิดนะฮะทุกคนนะครับแบบให้ B อยู่ตรงกลางนี้อ่ะผมจะลองพิมพ์ว่าผมจะลองพิมพ์อันนี้คือตัวหนานะดีครับอ่ะอันนี้คือตัวหนานะครับทุกคนสังเกตดูคำว่าดีครับนะครับแล้วดูแบบว่าถ้าเราพิมพ์ปกติคือเป็นแบบตัวไม่หนา เห็นไหมทุกคนครับมันดูมีมิติมากกว่ากันนะฮะทุกคนครับคือมันมีเฮ้ยมันมีแบบความแบบเป็นแบบว่ามืดๆมากกว่านะโอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวเล็กนะครับทุกคนครับวิธีการทำให้มันตัวเล็กเลยนะครับนี่วงเล็บปิดวงเล็บเปิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พิมพ์ S U B นะครับซับนั่นเองนะครับอ่ะลองพิมพ์ดูดีครับแล้วก็ตัวหนังสือที่เราอยากจะพิมพ์นะอ่ะเห็นไหมครับทุกคนครับตัวหนังสือมันจะเล็กลงเลยนะเล็กลงแบบว่าต่อครึ่งเลยนะครับทุกคนครับอ่ะแล้วทีนี้สมมติว่าถ้าเราอยากให้มันเล็กกว่านี้พี่แบบว่าเฮ้ยมันมันยังแบบว่าไม่ได้เล็กมากอ่ะผมอยากให้มันแบบเล็กเล็กลงกว่านี้ได้ไหมทำได้นะครับพิมพ์อย่างนี้เลยครับอ่ะพิมพ์ขีด S U B แล้วก็ขีดอ่ะขีดอีกครั้งหนึ่ง S U B แล้วก็ขีดอ่ะพิมพ์ซับสองครั้งนะครับมันจะเล็กลงอ่ะพี่ผมจะลองพิมพ์ดูดีครับ ดีครับดูนะเห็นไหมครับทุกคนครับมันเล็กมากๆซึ่งหลายๆคนน่ะชอบมากเลยครับตรงนี้เพราะว่าคือเวลาเราขึ้นสถานะกันกับฟงกับแฟนอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบไปซ่อนชื่อให้มันเล็กๆได้มันจะได้แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยใครกันวะคนอื่นเขาจะได้สงสัยอะไรเงี้ยต่อไปนะครับเป็นตัวเอียงนั่นเองนะครับตัวเอียงนะฮะโอเคตัวเอียงก็วิธีการง่ายๆเหมือนกันนะครับตัวเอียงก็วงเล็บเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นตัว I นะครับแล้วก็ทีนี้ก็พิมพ์มาเลยว่าจะพิมพ์อะไรนะฮะสวัสดีอ่ะอันนี้ดีครับก็ได้นะครับเอาคำง่ายๆไว้ก่อนดีครับเห็นไหมครับมันรู้สึกจะเอียงๆไหมเดี๋ยวมันไม่ค่อยชัดว่ะต้องพิมพ์มาเยอะอ่าพิมพ์อะไรดีกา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 เห็นไหมครับทุกคนมันดูเอียงแล้วถ้าแบบกาปกตินะ เห็นไหมกราฟปกติมันไม่เอียงนะฮะถ้าเราพิมพ์ปกติไม่เอียงนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวขีดค่านะครับทุกคนครับวิธีการทำเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็วงเล็บปิดวงเล็บเปิดเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ตัว S นะครับตัว S เสร็จปั๊บแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าเราอยากพิมพ์อะไรไปให้มันขีดค่านะครับผมก็พิมพ์ว่าสวัสดี สวัสดีครับ ดีครับอ่ะเห็นป่ะทุกคนมันจะขีดค่าอย่างนี้นะครับทุกคนครับสังเกตดูครับมันขีดค่านะฮะนี่ครับก็จะมีประมาณนี้ต่อไปนะครับเป็นขีดเส้นใต้นะครับทุกคนครับขีดเส้นใต้ข้างล่างนั่นเองโอเควิธีการทำเลยนะครับก็วงเล็บปิดวงเล็บเปิดเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับอันนี้จะเป็นตัว U นะตัว U ตัวเดียวนะครับทุกคนครับแล้วก็สวัสดีนะครับอ่ะดีครับดีกว่าผมว่าดีครับก็จะเป็นขีดข้างใต้ข้างล่างแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับแล้วก็ต่อไปนะทุกคนครับมันสามารถแบบว่าเว้นได้ด้วยนะครับทุกคนครับนะครับปกติเนี่ยเราจะพิมพ์เราจะเว้นอ่ะมันพิมพ์ไม่ได้นะทุกคนมันเอ้ยผมจะเว้นยังไงวะมันเว้นไม่ได้นะวิธีการเว้นเลยเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่าลุงแล้วก็เฮงข้างล่างอ่ะ step แรกนะครับทุกคนครับ step แรกพิมพ์ก่อนวงเล็บปิดวงเล็บเปิด บี อาร์ นะครับ บี อาร์ เสร็จปั๊บพิมพ์ชื่อนั้นชื่อแรกลุงนะครับต่อไปผมจะเป็นแบบเฮงนะวงเล็บปิดวงเล็บเปิด บี อาร์ เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเฮงอ่ะเห็นไหมทุกคนเนี่ยเป็นลุงเฮงละนะหรือจะแบบว่าหรือจะแบบปกติลุงไม่ต้องเว้นก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็น บี อาร์ อ่ะ บี อาร์ ปึ๊บอ่ะ บี อาร์ อันนี้เป็นเฮงก็ได้เพราะว่าข้างหลังมันเว้นข้างบนไม่ได้เว้นเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันดูแบบมีมิติมากขึ้น และถ้าแบบว่าน้องๆสงสัยว่าพี่ผมอยากให้แบบว่าข้างหน้าเป็นตัวหนาข้างหลังแบบว่าไม่หนาได้ไหมอ่ะทำได้นะครับมันทำได้นะครับทุกคนครับวิธีการทำเลยนะฮะนี่นะฮะคือตัวหนาก็คือ B ใช่ไหมทุกคนต้องจำคีย์ไว้นะครับใครที่สงสัยเดี๋ยวผมจะจะทิ้งคีย์ข้างล่างไว้ให้นะครับผมจะบอกแต่ละตัวเลยโอเคสวัสดีครับเนี่ยจะเป็นตัวหนาเดี๋ยวทุกๆท่านเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่หนาโอเคเป็นวงเล็บแล้วก็ขีดทับอย่างนี้แล้วก็ B แล้วก็วงเล็บปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าพี่ๆทุกคนอ่ะเห็นไหมครับทุกคนสวัสดีครับพี่ๆทุกคนคือแบบว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้หรือจะแบบว่าอ่ะข้างหน้าจะเป็นแบบว่าอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นแบบอ่าเป็นตัวหนาละกัน สวัสดีครับอ่ะแล้วก็ข้างหลังอาจจะแบบว่าเป็นตัวเอียงหรือว่าตัวเล็กละกันนะฮะเอาเป็นตัวเล็กละกันผมว่าผมชอบตัวเล็กว่ะโอเคแล้วก็ S U B นะครับพอ S U B เสร็จปั๊บก็อ่าทุกทุกท่านทุกทุกท่านทุกๆท่านครับอะไรอย่างนี้เห็นไหมทุกคนครับมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับตัวอักษรพิเศษนะครับที่แบบว่ามีตัวหนาตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับต้องบอกว่ามันสามารถพิมพ์ในห้องสาธารณะหรือว่าจะพิมพ์กันในห้องช่องแชทอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ในช่องแชทดูดีกว่าผมเลือกมาสักคนนึงส่วนตัวอันนี้คุยส่วนตัวแล้วก็เขียนโค้ดไปเลยนะครับเดี๋ยวตัวแรกจะเป็นตัวอ่าตัวหนาละกันอ่าก็เนี่ยนะฮะตาม step ที่ผมบอกเลยครับทุกคนไม่ได้มีอะไรยากนะครับก็สวัสดีสวัสดีครับอ่าต่อไปผมจะให้มันเป็นตัวเล็กใช่ไหมโอเคก็ ซับ S U B นะครับอันนี้เป็นตัวเล็กนะครับก็สวัสดีสวัสดีครับพี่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  ที่น่ารักเห็นไหมทีนี้ก็ส่งไปเลยเห็นไหมครับทุกคนครับสวัสดีครับพี่ๆที่น่ารักเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแบบมันง่ายมากๆเราสามารถพิมพ์แบบว่าไปหาเพื่อนในห้องสาธารณะหรือว่าจะพิมพ์ในแชทส่วนตัวในไหนก็ได้นะฮะจะเป็นในในในแก๊งคุณก็ยังทำได้โปรไฟล์ก็ยังทำได้เหมือนกันโปรไฟล์ผมเนี่ยผมจะมาตกแต่งให้ดูแล้วกันโอเคผมขอเวลาแป๊บอ่ะโปรไฟล์ผมก็มีประมาณนี้ผมก็มีการใส่ทรงใส่สีอะไรไปด้วยนะครับเพื่อความสวยงามอ่ะโปรไฟล์ผมมีประมาณนี้นี่ฮะผมก็ตกแต่งโปรไฟล์ผมเรียบร้อยแล้วผมเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยตกแต่งอะไรเยอะนะครับทุกคนครับต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับที่ผมสอนไปก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือพิเศษอะไรต่างๆนะครับก็ถ้าผมสอนไม่เข้าใจหรือว่ายังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยหรือว่ามีเทคนิคไหนพี่ยังลืมตัวนู้นตัวนี้นะมันยังมีตัวอะไรอย่างนี้อยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนครับว่าผมแบบพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับทุกคนครับมีตัวหนังสือมีตัวอะไรแล้วเนี่ยต้องมีสีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการใส่สีนะทุกคนนะให้แบบเฉดสีนี้เฉดสีนี้อันไหนสวยนะครับทุกคนครับแล้วผมก็ยังมีแบบว่าโค้ดสีให้น้องๆทุกคนไปใส่กันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จะชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วผมแม่งจะนั่งหงอยทำไมวะเนี่ย